สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องหนุ่มเชียงรายไทยอีสานครับ มื้อนี้มา หัวไฮไปหน้าพี่น้องมาเบิ่งไฮเบิ่งหน้านี่ หน้าก็หน้าข้าเจ้าดอกพี่น้อง โอ้อุดมสมบูรณ์ครับน้ำทา ใต้หูไล่ตาเนี่ยนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมา เบิ่งการทำมาหากินแบบ ลูก ชาวบ้าน แบบบ้านๆครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งผลงานเฮา ว่าเขาได้จังไดเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ปลาเขาเด้อพี่น้องเด้อ เขางามเขียวดีครับพี่น้อง เฮามาพ้อนายพันอู้ ได้บ่อาทิตย์ ห่วย <laughs> ไม่แม่นอยู่บ่
สวัสดี
ซอด
ต้มปลาค่อใหญ่แล้ว
ต้มปลาคอใหญ่ปลาไหลใหญ่ เนื้อก็จะมาเบิ่งผลงานการทำมาหากินครับของทีมงาน สายห้า โดยช่อง หนุ่มเชียงรายไทยอีสาน โอ้ย ใส่อยู่ใส่ยัน
อืมผลงาน
เดี๋ยวไปเบิ่งยายาบากัน ช่วงนี้ก็ย่ามพักเที่ยงพี่น้อง หลังจากกินกระสวยแล้วชั่วโมงหนึ่งเขาก็ทำมาหากินมาหาปูหาปลาคือเขา ตามภาษา วิถีชาวบ้าน มันเฮามาพ้อกันกับ ทีมงานเฮานี่คือปลาไหลปลาเอียนครับพี่น้อง นี่ มานี่เลยครับพี่น้องนี่นี่
หนึ่งแต้มครับผม
หนึ่งแต้มผ่านไปพี่น้อง เอาน้ำใส่จังหน่อยนะทิศเอา นี่จะตายนะ ต้องไปน้ำก้นไปครับพี่น้อง อันนี้ก็โต้งแจ้แล้วนะพี่น้อง ทีมงานเฮาทีมงานสายห้าเฮา ว่าก็เป็นสกลคนโกกับบ้านแบกจีนแตกครับ วันนั้นก็จะมาเบิ่งกัน หา ปลาเอียนปลาไหล เวลาพักเที่ยง ว่างเขาก็มาหากินสิพี่น้อง ขออนุญาตสำหรับคนที่โลกสวยนะพี่น้องเด้อ บางคนก็สิว่าหาปูหาปลาโอ้เขาเขาเจ้างามครับพี่น้องนี่บรรยากาศ เขาเขียวดีครับพี่น้องนี่นี่ หน้าปังปีนี้ มื้อนี้ยางปลาก็ใส่เกือบบดยางดีครับเพราะว่ามือนั้นมาตกน้ำครับ โอ้จะมายามปูยามปลายาม ปลาไหลพี่น้อง ที่มาเฮาหาอยู่หากินสิพี่น้องหลังจากพักเที่ยงชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนี่ ให้มัน นี่ที่สุดเนาะ นี่ค่าที่สุด
ยังบ่ถึ
ติดตามผลงานนะพี่น้องเด้อ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ได้แล้วหนึ่งแต้มนี่ก็เป็นสระครับนี่ เป็นห้อง นี่ดอกบัวดอกหยังธรรมชาติน้ำดีครับปีนี้ ไล่หูไล่ตาอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตามผลงาน ว่ามัน เป็นยังไง โอ้นี่ เป็นห้องน้ำครับพี่น้องนี่นี่ หาอยู่หากินปลาหลายเด้อพี่น้องนี่ เป็นห้องน้ำเป็นห้องนี่ อยู่แถวหมอทำงานนี่แหละพี่น้อง เขาสิย่ำไป หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเขาก็ออกมาหากินจังซี่เลยพี่น้อง ใครก็ซื้อกินนะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีกะ หากินกันไปสู่กันไปครับพี่น้อง เป็นไงบ่เป็นมันมีแต่เฮาดอกเนาะ ที่ว่าจังได อันนี้ก็ต้นหยังไงต้นตาลบ่หยัง ตาลใหญ่ เราก็สิมาเบิ่งผลงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดก่อน เราก็มาเบิ่งพี่น้อง ผลงานการทำมาหากินของเฮา นี่ก็เป็นเขาหน้าปังครับพี่น้อง มีสวนลำไยใช่ล่ะ แล้ว นี่คือเบ็ดปลาไหลครับ ปลาไหลปลาเอียนโอ้คือดึงครับแก ดูกระดัก ตัวหลวงอ่ะ เห็นไหมพี่น้องนี่ เบิ่งไปนะครับเบิ่งผลงาน ดึงแห้งบ่ได้เด้ เออดึงแห้งมันสิหลุด นี่คือวิธีการหาอยู่หากินครับ คนทำงานหลังจาก กินข้าวสวยแล้ว พักเที่ยงกับเวลาแค่ชั่วโมงหน่อยๆครับเขาก็หาฟ้าวเฮ็ด หาปูหาปลา มันดึงยากปานนั้นบ่เย็น โอ้บักเอกวะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งไปนำกันครับ นี่กำลัง ค้ำหาตัวมัน เออพี่น้องนี่เมียมึงบาดนี่ อะไร อะไรยังครับพี่น้อง นี่ อ้าวโถ สุดยอดวะ สุดยอดสุดยอด
เก็บครับ
เก็บครับใส่กระสอบเบิดแล้วบ่
ไป
ได้สองแต้มแล้วพี่น้องไปเข้าไปติดตามกันครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไง ครับพี่น้อง ได้แล้วครับสองแต้ม สำนีกับพ่ออยู่พ่อกินแล้วพี่น้องตามภาษาอัน บ้านนอกคอกหน้าเฮา แนวกิน นี่ก็พามาเบิง หัวเบิงสวนเบิงธรรมชาติกล้องอาทิสั้นเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ อย่างครับพี่น้องเนี่ยกำลังย่าง เบิ่งเก็บภาพบรรยากาศ ของธรรมชาติบ้านเฮา ธรรมชาติทางบ้านนอกบ้านนา ให้พี่ให้น้องเบิ่งมีห้องน้ำมี อันนี้ นี่คืออีกไม้หนึ่ง ได้แล้วครับสองแต้ม นี่ พี่น้องนี่ ถึงเบิ่งหลายบ่ได้ มีเลือดมีหยังก็ที่ว่าติดอันนั้นอันนี้อีกยากอีกนะพี่น้อง โอ้ยธรรมชาติครับพี่น้องนี่เขาเขียวงามคักนี่ นี่ สุ่มซื่นตามธรรมชาติ ปลาไหลปลาหยังก็อยากจะอยู่นี่จังซี่แหละพี่น้อง
มาหมด เดี๋ยวไปถอดแนวตะบุญ
เออ กลับไป ขึ้นไปทางเก่า หลังจากที่ได้แล้ว
เดี๋ยวสิ
พุ่นเขางิ่งอยู่
ทางซ้ายเลยนะ ทางซ้ายเลยนะ
เนี่ยเขาหน้าปังพี่น้อง มาตรฐาน โอ้นี่เขาพี่น้องนี่ เบิ่งเขาไปนำธรรมชาติ หน้าปังก็เจ้า เขาก็มาหาอยู่หากินตามอันนี้ขวาเสนูได้เด้นี่ นี่ ขวาเสนกได้นะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สมีด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็พักเหียกได้พี่น้องนี่นี่พักเหียกพักเหียก นี่พักเหียก วันนี้เป็นยอดเป็นยัง เดี๋ยวจักหน่อยมันเป็นดอกเป็นยังไง สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอันนี้ซุ่มนี่ก็แก่แล้วนี่พี่น้องนี่ เอาละสนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เอาภาพบรรยากาศการหาอยู่หากินอะไรกันภาพธรรมชาติท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องเบิ่งกับห้องน้ำฝากไว้ที่นี่ครับฝากกดติดตามด้วยครับเด้อช่อง หนุ่มเชียงรายไทยอีสาน โดยทีมงานสายห้าเฮ้านะพี่น้อง จะมาพบพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ